โอ้โห บ่ายสอง <laughs> เดี๋ยวไอ้ข้างล่างตัวนี้ มีทางไปไหม ไม่มีเนาะ พักโรงแรมฮะ ไม่ต้องเสียตังค์ ยุคนี้ยุคฟรี เริ่มเบื่อ มีโทรทัศน์หรือเปล่า ตรงนี้คือห้องน้ำเนาะ รู้แหละ มันต้องหิวแน่ๆ ดื่มก่อน ดักไว้ก่อน ไม่มีโทรทัศน์เลยเหรอ ทีวีตู้เย็น ก็ไม่เห็นเป็นไร งานช่างไม้ เล่มสองเพาะปลูก ยังอ่านไม่หมดสักเล่มเลย ไม่มีอะไรละ กลับดีกว่า เราสามารถนั่งเล่นได้ไหม สื่อบันเทิง โห ทะลุมาอย่างนี้ นั่งได้ไหมเนี่ย นั่งไม่ได้ ร้อนอีก กระเป๋าก็หนักปรับอากาศ ปรับให้หนาวๆหน่อยแล้วกันนะ เปิด เราต้องสตาร์ทรถก่อน เปิด เออ เฮ้ย ล็อกประตูก่อน เราอยู่ตรงนี้เนาะ ตอนนั้นเราไปเจอ โอ้โห เดี๋ยวเราต้องขับไปถึงนู่นน่ะ เพื่อไปเติมน้ำมันน่ะ เอ้ย เท่เลย เอ้ย เกือบชน ลองขับไปทางนี้ก่อนนะ ไปเรื่อยๆก่อน มันต้องมีปั๊มน้ำมันสิ อ่ะ For sale ไม่ ไม่น่าจะมีปั๊มน้ำมันทางนั้น ก็น่าจะไปต้อง น่าจะต้องไปถนนใหญ่นะ หือ สวยละ ขอล็อกก่อน ขออนุญาตดูก่อนนะ มีน้ำมันหรือเปล่า หรือขับได้หรือเปล่า ล็อก อ้าวทำไมนี้มันเปิดกระโปรงได้ง่ายๆเลย โอ้โห <laughs> น้ำมันมี สองทับสาม ในรถมีถังน้ำมันหรือเปล่า มีไหม ไม่เราถังน้ำมันมาด้วย เฮ้ย ดื่มน้ำหน่อย ไหนๆก็มาละ ไหนก็ออกมาละ ครึ่งหนึ่งมา เอ้ยเดี๋ยวนะ ทางนู้นคือ บ้านที่โดนไฟไหม้ ไปต่อแล้วกัน เราก็เปิดแอร์เย็นแล้วนี่ เอาเย็นให้สุดเลยแล้วกันนะ ปิดอะไรดี <laughs> เลือกไม่ถูก มันเขียนว่าปิดเหมือนกัน โย รถอะไรวะน่ะ รถแทรกเตอร์ อุ้ย เท่จังเลย อยากได้อ่ะ มีพังด้วย อยากได้รถบรรทุกอ่ะ อืม ถอยชนเอาแล้วกัน <laughs> มาเลย <laughs> อืม อืม ตายหน่อยสิ เออ มีอีกไหม รถน้ำมันไม่ใช่เหรอนะ อืม ไปไหนล่ะ โอ้ย อืม ตายหน่อยสิ นี่ ผมขอไม่ลงนะฮะ <laughs> This is for my safety <laughs> เหยียบ ดับเครื่อง ตัวละครหนัก หนักเกินไป น้ำอัดลม เออมันอะไรหนัก ไฟแช็กยาวิตามิน หนังสือ เอาเข้าไม่ได้แล้วเหรอ สิบหกโอ้ยหนักเกินแล้วรถ โหลดละ วางไว้ก่อนแล้วกันวางไว้นะตรงนี้ก่อน ก็ยังไม่หายหนัก ถือกันโอเค กระเป๋าเดินป่า กุญแจรถ เอาละคันนี้ ปลอกคอ นี่ทำไมถึงมีปลอกคอ วางก่อนสิมีอะไร ในกระเป๋า ไม่มีอะไรเลย คนนี้ล่ะ มีบรา มีแหวน กุญแจรถ อ๋อทำไมมันเปิดได้ พันแผลไฟแช็ก รองพื้น ลองขับดูสิโอ้โห ไม่เหลืออะไรเลย มันเปิดได้ รถอยากได้คันนี้ ล็อกเหรอ มันต้องมีสินะ คนที่มีกุญแจ เสื้อยีน ใครสักคนที่มีกุญแจแจ็คเก็ต high school ไอคนถือปืนตะกี้แน่เลย คนนี้ป่ะ เอามันถือค้อนหรอกเหรอเอามาถือไม้เบสบอลหรอกเหรอ กางเกงสีดำ ค้อนหิน วางสิ่งของ ชึบ มีมีด เปิดซองจดหมาย ยุคไหนเนี่ยมีมีดเปิดซองจดหมายเนี่ย ล่าสัตว์ หมวกไอ้โม่ง กระเป๋าไม่มีอะไรเลย ถุงมือหนัง กระเป๋าอะไรเนี่ย ใส่ได้เยอะกว่าปะ กระเป๋านี้ใส่ได้สิบสอง สิบสองโลเหมือนกัน คนนี้ โธ่ ใส่ได้กุญแจรถ ใส่ได้คันนี้อ่ะ เราสามารถ ทำอะไรกับรถคันนี้ได้ไหม เบาะหลังล่ะ ท้าย โธ่ ปิดคืนปิดคืน ไอคนโดนเหยียบนี่แน่เลย ต้องมีกุญแจแน่เลย แว่นตา ทำไมไม่มีกุญแจ ขับได้หรือเปล่า โอ้โห ถังน้ำมัน อือหือ อยากได้น้ำมันจัง ทำยังไง เอาขวดได้ไหม เอาขวดเติมได้ไหม เทลงพื้นเหรอ เททำไมอ่ะ ดื่มไม่ได้เหรอ ขวดน้ำเทลงพื้น บรรจุภัณฑ์ สามารถหลอย น้ำมันจากคันนี้ได้ไหม ได้ สุดยอดไปเลย ต้องอย่างนี้สิ โดดมา สภาพแท็กซี่เยินมาก เติมน้ำมันหน่อยสิ หมดละ ไม่ได้เอากล่องมาจริงๆเหรอ เป็นไปได้ยังไง ไม่พก สงสัยตัวเอง โอ้กุญแจรถเยอะมาก เออตัวละครหิวอีกแล้ว กินปลาซาดิน กินให้หมด เดี๋ยวหมดละ ทิ้งจะได้ไม่หนัก ไหนล่ะ นี่ กระป๋องดีบุก อันนี้ใส่ได้เท่าไหร่ สิบสี่ กระเป๋านี้ใส่ได้สิบหกหรือเปล่า หรือสิบสี่เหมือนกัน สิบแปด กระเป๋านี้ดีกว่าเยอะเลย กระเป๋านี้มี ไม่มี อืม ทีละแค่เนี้ย มีอีกไหม น้ำ มีแค่น้ำอัดลม โอ้ มีกระป๋องเดียวเหรอ โถ่เอ้ย อ่ะ เติม ตกใจหมด เติมน้ำมัน ถอดเสื้อก่อนดีกว่า รู้สึกว่าจะร้อน ถอดกางเกง ทิ้งเลย เสื้อได้ด้วย อ่ะ ทิ้งไปเลย เดี๋ยวค่อยใส่ตอนเสร็จงาน ไม่ร้อนละ น้ำอัดลม ดื่ม ขโมยต่อ <laughs> ดีนะมีขวดมาเนี่ย หนึ่งจุดห้า เต็มอย่างวันเนี้ย ดูเลยสิ โอ้โห กระโปรงหน้า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ น้ำมัน สิบสาม ร้อยยี่สิบเจ็ด ร้อยยี่สิบแปด ไอ้พวกนี้ไม่พกกันเลยเหรอ ถังน้ำมันเนี่ย ผมว่ารถคันนี้ต้องมี ถังน้ำมันแน่นอน อยู่ข้างใน ทุบได้ไหม ทุบกระจก ขวา ทุบ เฮ้ย ถ้าเข้าไป เฮ้ย <laughs> ไม่ไม่มีจริงๆด้วย ถ่ายน้ำมันขวดเปล่าไป เดี๋ยวคราวหลังต้องเก็บไว้ในรถละ ถังน้ำมันใหญ่ หลายๆถังเลย ตัวเราไม่มีถังน้ำมันจริงดิ งั้นผมขอตัดไปตอนเสร็จเลยแล้วกันเนี่ย น่าจะนาน ดูละ กว่าจะเสร็จ <laughs> เสื้อคลุม สวมใส่ ละครหนักอีกแล้ว หิวอีก กุญแจอะไรไม่รู้เยอะแยะ เอ่อ ของกินอยู่ไหน ท้ายรถเหรอ อ้าว ผิดแก กดผิด หมดแล้วยังอะของกิน ในกระเป๋าหรือเปล่า สับปะรดกระป๋อง อ่ะ เปิด โอเค กินก่อน โอเค ต่อไปก็หิวน้ำ เสียบกุญแจ สตาร์ทรถ เครื่องปรับอากาศ เปิดสุด อืม จะได้เย็นๆ ไม่ต้องร้อน <laughs> โอ้โห แล้วก็วนกลับบ้านเนาะ วนมาทางนี้ แล้วก็วนมาทางนู้น โอเค วนกลับบ้านกัน นี่น้ำมันเต็มถังเรียบร้อย คราวหลังต้องมีแล้วล่ะ ถังน้ำมันน่ะ ลืมซะได้นะฮะ แล้วก็มีติดตัวไปละ ทางนี้ ทางไปบ้านไฟไหม้นะ เออใช่ ที่ดูตะกี้ เราก็ต้องวนกลับมาทางนี้ ไปทางสามแยกใหม่ การมาเติมน้ำมันมันยากเย็นขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ตรงนี้เหมือนจะเยอะนะ โอ้ย กลัวกลัวชน กลัวชน ไปครับ ไปเรื่อยๆก่อน ตรงนี้เยอะ เยอะมาก ห้ามชน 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 เดี๋ยวรถพัง แล้วก็เลี้ยว เอียด โอ้โห เดินอะไรกันเนี่ย เดินคลองถมกันเหรอ ตลาดนัด เอ้ย อุ้ย รถอะไรอะ คว่ำ อ๋อ น่าจะเป็นรถที่ผมไปลงมอดมานะ <laughs> ผมไปลงมอดรถมา พอดีไม่เคยเห็น อะไรล่ะ ทางนี้เนาะ บ้านเรา เหยียบเลย เอ๊ะ มันเยอะเกินไปหรือเปล่าเนี่ย ตรงเนี้ย เอ๊ะ โอ้โห รถอะไรวะน่ะ เฮ้ย ดูดี เอ้า มัวแต่ดูรถ เปิดไฟหน่อย ถูกทางหรือเปล่าเนี่ย โอ้ ลงนานแล้วกัน หลบกันหน่อยสิ ล็อกประตู โอ้ย มันเยอะจังอะ โอ้ ถูกทางไหมเนี่ย จอดดูก่อน โอเค ถูกทางแล้ว ให้มันเยอะจังเลย ทำไงฆ่าพวกมันหมดเนี่ย ฆ่าไปมันก็สปอนมาใหม่เรื่อยๆอย่างนี้เหรอ บ้าน อยากได้รถคันตะเกีย รถกระบะ น่าจะใส่ของได้เยอะ เอ้า เหยียบอะไรอีกอะ อันนี้คืออะไรอะ อ๋อ ไม่ใช่ มันคืออะไร ไอ้นี่ทางเข้าบ้านหรือเปล่า โอ้ อ๋อ แล้วก็โค้งมาทางนี้นะ โอเค มองไม่เห็นโว้ย อย่าบังได้ไหม หนาว หนาวแล้วหนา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 วโอเคปิดไป ปิดแอร์ <laughs> รถคันสีดำนี้จำได้ แล้วก็ตรงไปต่อ เออพอมีบ้านสวนอย่างนี้แล้วรู้สึกดีเนี่ย Zombie น่าจะไม่มาถึงตรงนี้หรอก น่าจะ เอ๊ะมีบ้านด้วยเหรอตรงนี้ ถูกทางไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ มันใช่ไหมเนี่ย นั่นไง เลี้ยวผิดซอย <laughs> แล้วบอกจำรถได้ <laughs> โถ่เอ้ย มันก็จะมีทาง ตรงนี้ใช่ไหม ขับเข้าไปได้ไหม ไม่ได้ มันเป็นรั้ว จะถึงบ้านไหมเนี่ย เที่ยงคืนละ อ่านี่ซอยนี้แหละ อย่าชนนะ อย่าชน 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 โอเค อ๋อ ทางนี้เป็นทางบ้าน ในป่าหลังนั้น แล้วก็เลี้ยวซ้าย เอ้ย เลี้ยวขวา อ่า ตรงมา แต่ยังไม่เจอปั๊มน้ำมันเลยอะ เจอแค่รถน้ำมันที่คว่ำอยู่ แล้วก็รถน้ำมันที่ชน เอ้ยเย้ย เกือบไป โอเค ถึงสักที อ่ะ roleplay หน่อย ปิดไฟ ดับเครื่อง สภาพรถ น่าจะย่ำแย่เลยแหละ ดูหน่อย <laughs> อือหือ ประตูก็จะไป กระโปรงหน้าซ่อม ใช้แผ่นเหล็ก อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เราก็ต้องหลอมเหล็กขึ้นมาเองใช่ไหม จะไปหลอมจากไหนแล้วเนี่ย โอเค ล็อก อ่ะ กระเป๋า อ๋อ กระเป๋าเรา ดื่มน้ำหน่อย หนัก หิวนิดหน่อย กินสับปะรดกระป๋องไปก่อน สับปะรดกระป๋อง โอเค แล้วก็เก็บของ วางไว้ตรงนี้แหละ <laughs> ไม่หายหรอก มันไม่น่าจะเหมือน Scum หรอก วางแป๊บเดียวแล้วหาย โอเค เข้ามา มีสบู่แล้วนี่ ได้ถือมาด้วยไหม ไม่ได้ถือมา เฮ้ย แต่ตรงนี้มีสบู่อยู่แล้ว ขออนุญาตใช้เลยแล้วกัน ทำความสะอาดตัวเอง สบู่จะหมดแล้ว ได้นอนตอนตีหนึ่งห้าสิบ โอเค ดีเลย จะได้จบ part แบบ clean clean วันที่หก เห็นไหมสิ ถ้าเรานอนตื่นมาก็จะเป็นวันที่เจ็ดใช่ไหม อ่า งั้นต้องไปนอนก่อน เรียบร้อยแล้วก็นอน นอนทางขวานี่แหละ ตื่น ตอนไหน ตื่นสาย ตื่นแปดโมง โอเค ยังไม่สายเท่าไหร่ ก็ขอปิด part เลยแล้วกันเนาะ <laughs> โอเคฮะ สำหรับ Project Zomboid นะ มีชีวิตรอดให้ได้ หนึ่งร้อย วัน ก็วันนี้ก็เป็นวันที่ วันที่หกนะ นึก <laughs> ว่าจะเป็นวันที่เจ็ด ก็ขอจากลากันไปก่อนนะ part ต่อไปก็จะเป็นวันที่เจ็ดเนาะ โอเคฮะ ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะ ที่เข้ามารับชมและรับฟังผมเล่นไปบ่นไปนะ ก็ไม่ได้มีอะไรเลย <laughs> แค่เล่นไปเรื่อยๆนะ โอเคฮะ บ๊ายบายครับ แล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย